แต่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 ไม่แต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 ่
โอ้ ใจคอมึงจะไปทุกภาคเลยมั้งน่ะ แม่งมันอยู่คนเดียว โอ้โห เดี๋ยวเขาก็ทนไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาก็ลุกอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าเขาลุกนี่ฮะ
กูเริ่มจะสงสารชีวิตคู่ของกูแล้วล่ะ อาใจเธอทำไมแต่ได้ต้องไงแต่ไปแต่ลังเกิง
อ้าวร้องได้ด้วย
เออ เด็กลูกมึงออกมาไม่ร้องโอ้แวนอ่ะ ออกมาร้องต้องตังต้องแต่งตังต้องตังแต่งแต่งเต็งอะไร ไอ้นี่ยิ้มอย่างเดียวเลย เออเอา อะไร โอ้ชักชวนโอ้ชักชวน
ว่า
อย่าให้เขาได้ลุกนะ
มันสนุกดีเพลงนี่ เฮ้ยฮอปฮอปฮอปเฮ้ย
อย่า
ฮอปมาฮอปมา ฮอปฮอปเฮ้ยอย่าเฮ้ยฮอป
คุณเหนื่อย
น้อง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  น้องเพื่อนหนูมัง
หน่องเพื่อนหนูเหรอ
น้องเพื่อนหนู
เขาเป็นเพื่อนเลยเหรอลูก
ใช่มังเปรี้ยว
อ้าว โอ้มีฉายาด้วย
เทพบุตรมังเปรี้ยว
<laughs>
ลิเก ลิเกเขาไม่ได้มังโป
อ้าวทำไมอ่ะมันมีชื่อซ้ำแล้วนี่เพื่อนกู
ชื่ออะไร
มังเปรี้ยว
หมายถึงทำตัวเปรี้ยว
กินตัวนั่นน่ะ
แน่
อะ เฮ้ยได้แต่เบยแต่เฮ้อใหม่เพลงน่ะ
เออเอา
มึงว่างเนาะมึงจะฟังแต่เพลงอะนะ
มองมาด้วยความภูมิใจแล้วนุเนาะ
เจ้ งานลิเกว่างๆไปรับยามั้งนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่รู้ที่ไหนเดี๋ยวผมแนะนำให้ผมมีที่ดีอยู่
มันไม่มีใครรักษากูได้หรอกชีวิตเนี่ย นอกจากเขาคนเดียว
แน่
คือ
เกิดมา30 ปียังไงมันไอ้นี่โอ้ย
เออ
ก็ดูถูก
ดูไปดูมาไม่เหมือนรักษา มันเหมือนมันจะติดเชื้อเขาแล้วอะดิ
ย้อนกอมุกมึงไปเล่นนี่แหละเลยป่องอย่างนี้เนี่ย
ดำดง เจ้ามาตามหาข้าทำไมเนี่ย
มาหาแฟนพากันไปเต้นรำวง
ใครคือแฟนเจ้า
เอาดิเด
ข้าเนี่ยนะ เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
เฮ้ยจะมา
อะไรมองไม่ทันวะ
กูไม่ให้มองดอก
อะไรอะ
เฮ้ยจะมา
ตั้งใจว่าจะ
โอ้โหไวว่ะ
ไหวไหม ไหวไหม
ขยันเล่น นอน
เฮ้ยจะมา
มันจะอะไรวะ
นนไปเอาขนมนนอุ้ยขนมนนนน
โอ้มึงกู
เฮ้ยเขา ถ้ากูฟังไม่ผิดเขาจะล่ำลากันด้วยเพลงนี้นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้ย
ปัก บอกมือให้ย้อยๆ
มึงน่าจะเป็นจริงวะ เจ๋ววะ
บอกมือย่อยย่อย บอกมอยจะไปใส่
พวงมะนาวไป
คุณค่ะ
ใครไปโบกมือให้ลูกเรา โธ่ ลองดูลูก
โอ้โห ครับ
จ้า
ไป เคยรักใคร ไปแล้วลงจุดตัว วิวาหา เป็นคนบ้านนอก
เป็นคนบ้านนอก
ถ้าหลอกใครก็ไม่เป็น
แน่แน่แน่มีรูปคางมีรูปคาง
แต่ถ้ามีแฟนทั้งที
ขอให้เป็นใคร
ผู้หญิงมาจีบ
มะนาวเว้ย
แม่งดีดอยู่คนเดียวเลยแหละ
สาลิกา กันดา หาเรือนหอ สร้างดอกกิดา
โอ้ย
แหม่
จริงถ้าเกิดผู้หญิงมาจีบกูต่อยจริงอะ
ตอเก่งแล้วยังเสือกเปเก่งอีกนะมึงเนี่ย
หนูจะสร้างเองเลยเหรอลูก
ได้จ้ะจะสร้างเอง
ไม่จ้างใครเลยเหรอสร้างเองเลยเหรอโอ้พลังล้นเหลือจริงๆ
เออจะสร้างเอง
แหมภูมิใจ
พอดีรู้ คนโคราชเคยยอมใครแน่
เออ
จงได้เมตตา หนักหนา มีแฟนทันทีให้ชื่อกิตตา
แม่งภูมิใจด้วยนะ ภูมิใจในตัวเองด้วยนะ
ชอบชอบ
อะไร เตาะเก่งเตาะ
วิวา ให้สุขใจ
แม่งไม่จบหรอกฉากเนี่ย ไอ้ดีก็ไม่พูดเลยยิ้มเนี่ย มึงปลื้มใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
ตุ๊กตาฟังเพลงต่อไปก่อน
อ้าวสรุปเราจะไม่ทำการแสดงเหรอลูก มันยังไงกันล่ะลูก
กี่โมงอะกี่โมงอะกี่โมงอะ อยาก
จบไป3 เพลงแล้วเนี่ย
โอ๊ย 5 ทุ่มครึ่งเองวันนี้เดี๋ยวหนูโป๊ให้
โอ้ยอีกแล้ว
โอ้โห โปให้
ขอฟังเพลงก่อน
3 เพลงแล้วยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย แม่งโอ้ย
ที่จะออกมาบอกเนี่ยไม่ได้ว่าอะไร เล่นเรื่อยไปบ้านเราเอง คืนนี้โป๊ให้ตีหนึ่งตีหนึ่ง
เนี่ยเป็นไง
ตีหนึ่งโอ้โหย
เดี๋ยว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 ไม่จริงเอาพูดเล่น
อ้าว
เนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูขอฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งได้ไหม
ติด
โอ้โห
ไม่ใช่
อีกเพลง
ติดใจ
ดำดงมึงจะฟังไหมกูได้นอนรอ
ไอ้เติร์น
ไอ้ดำมันนี่ แม่
เอาเล่นเล่นไปเล่นไปเราต้องเลิกให้เกินเที่ยงอ่ะเรียกเลิกเล่นเรื่อยเรื่อยเปื่อยไปเลย
โอเค เดี๋ยวหนูโป๊ให้แม่ไปนั่งเลย
เที่ยงคืน
เล่นยังไงก็ได้ให้เลิกทีหลังรำวงอ่ะ
มาเถอะมา แม่เขาเล่นไปเลย
แต่ถ้าเกิดว่ามึงเลิกก่อนมึงได้ไปเที่ยวรำวงนะ
เออปะ
อ้าว
ถ้างั้นเลือกฉากนี้ไหมแม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
เล่นเรื่อยไปเล่นเรื่อยไปวันนี้โป๊ให้
เพลงอะไรฮือ
จะลุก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 
จะลุกอย่างเดียวเลยเอาแล้ว
เริ่มนึกไม่ออกแล้ว เพลงอะไร
เออฟังฟังฟัง
เพลงอะไรฮือดูฟังก่อน
เดินไปถามเขาสิ
กูปวดหัว
ไปดูลองเพลงจีบผู้ชายก่อน
เออ
สาว สาวไม่มีทองไม่มีทองจะให้มาเจ้าแต่ง คันละถึงกำแรงจะพาโนแต่งตัวเดิน
เดี๋ยวพา
โอ้โหไหวพจน์ก็ได้ โอ้โห
สุดยอดเลยเพื่อน
เป็นทุกอย่าง
เอาให้ได้เอาให้ได้
เป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นปกติ
คู่ซ้อนแม้มีทองจะให้เจ้าแต่ง คันมาถึงยามแรงจะพา
ใช่เปล่า
กูลองผิดเลย
จะใช่เปล่า
ผิดเนื้อ
กูลองผิด
อ้าวไฟดับ
ไฟดับเลยร้อนจนไฟดับแล้ว